ไม่ใช่สิ่งที่มา
เรียกง่ายๆว่ากลุ่มอาวุโสนะครับ เล่นมาแล้วหลายปีครับแป๊กทุกปี ปีนี้จะมาสร้างความรื่นรมให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่ง
เราก็คาดหวังบางอย่างไว้อยู่ด้วย
เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ เกิดขึ้น ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่บ้านของโนบิตะครับ
อะไรวะข้างหลังข้างหลัง ไม่เห็นอ่ะ
วันนี้เราเป็นโดเรมอน วันนี้เราจะเอาของพิเศษมาให้ดู เอ๊ะ ทำไมเราไม่เจอน่ะ เอ๊ะ เรากำลังหาอะไรอยู่นะ โอ้ไฟฉายย่อส่วน ไม่ได้อยู่กระเป๋าบนนี่อยู่กระเป๋าล่าง เฮ้ย กระบอกไฟฉายอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ติดล่ะ อ๋อไฟฉายย่อส่วน
ตัวเล็กเลย
เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยทำไมเราตัวเล็กลง
เย็นวันนั้นเอง โนบิตะและเพื่อนๆเพิ่งกลับจากโรงเรียนมาพบกับโดเรมอน
โนบิตะเหมือนไอ้เหี้ย
โดเรมอน
ว่าไงโนบิตะ
วันนี้เราเรียนวิทยาศาสตร์มา
นายเรียนหนังสือกับเขาด้วยเหรอ
ก็มีบ้าง
แล้วนายเรียนเรื่องอะไรมาล่ะ
เราเรียนเรื่องไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่เราอยากรู้มากเลยไดโนเสาร์เป็นยังไงอยากรู้มากเลย
อยากรู้จริงเหรอ
พาเราไปหน่อยนะ
พาไปโลกแห่งไดโนเสาร์
ไปไม่ทีไปไม่ที เอายังเอายังเอายัง เอายังเอายังเอายัง ไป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 
ใส่เกียร์เดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้า ไป63ปีครับ ในที่สุดก็ถึงโลก ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โอ้โห เพียบเลย โดเรมอนพาเราทัวร์หน่อยเร็ว
ได้เลย
ไปเร็วไปเร็ว ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน
นี่ไดโนเสาร์เห็นไหม
ไหนไหนนี่พันธุ์อะไรหรอ
อ้าวนายไม่เห็นเหรอ
อ๋อ พันธุ์
ไดโนเสาร์
กินผัก
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
ยืนสักเลยวะ
กินแล้วก็
อ๋อ
พันหนึ่งคนตัวคนตี
ไอ้เหี้ย ตีไม่เอาแต่ดูไอ้เหี้ยแม่งไม่ตีเลยคุณขับ
ไอ้นี่ทีใหญ่
ตัวทีใหญ่
ไอ้นี่ก็ต้องเป็นทีเล็ก ไปไปไปพาเราไปต่อพาเราไปต่อ เร็ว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 
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เจอสุดยอดไดโนเสาร์นะครับ
เร็ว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 
เฮ้ยไดโนเสาร์มาจากนี้สิ
มีสั่งด้วยว่ะ
ไม่ดีนะเก่ง
ไดโนเสาร์พันเนี้ย พันแรปเตอร์
อะไร นี่แหละเกรงใจโอ้ละเกรงใจไม่ดีนะเกรงใจ
วิ่งหัวเราะไม่ได้นะจะเลี้ยวขวาทันที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คือกลุ่มเพื่อนนะครับโดนไดโนเสาร์พันธุ์แรปเตอร์นะครับกัดทำให้กลายเป็นไดโนเสาร์ไปด้วย แต่ปรากฏว่าโดเรมอนและโนบิตะนะครับตีนผีครับ หนีทัน ในที่สุดทั้งสองคนก็พยายามหาที่ซ่อนนะครับเนื่องจากเวลาพลบค่ำแล้ว
โนบิตะเราไปหลบในถ้ำแล้ว
ไปเข้า เร็ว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 
อุ้ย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 ตัวอะไรอะ
แหวนข้าอยู่ไหนอ่ะ แหวนข้าอยู่ไหนอ่ะ แล้วเป็นไงอ่ะ
เป็นมนุษย์มาจากโลกอนาคต
ข้าเป็นกอลัมมาจากมิดเดิลเอิร์ธ
อะไรนะ
ทั้งสามคนครับก็เล่าเรื่องให้ฟังนะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าที่โดนไดโนเสาร์กัดนะครับ แล้วกลายเป็นไดโนเสาร์ปรึกษาอย่างเคร่งเครียด ในฐานะที่กอลัมนะอยู่โลกไดโนเสาร์มานานมากแล้วนะ ก็มีวิธีล่อไดโนเสาร์มานะ โดยการเอาขี้เนี่ยให้ไดโนเสาร์แดก ขี้กอลัมเนี่ยไดโนเสาร์ชอบมากเลย นะครับและกอลัมก็บอกว่าถ้ากอลัมเนี่ยได้กัดไดโนเสาร์เมื่อไหร่เนี่ยไดโนเสาร์ที่ แปลงร่างมาเนี่ยก็จะกลับมาเป็นคนเข้าใจไหมคนฟังอ่ะ โอเคโอเคกอลัมทุกคนเข้าใจแล้วมึงพอได้ละ เยอะเหลือเกินครับทั้งสามคนนะครับตกลงแผนกันแล้วก็ปฏิบัติการ เล็บการนะครับ แรปเตอร์ครับก็ยังเต้นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแผนที่กันเรียบร้อย
เล่นมุกลงจีบเลยนะ
จัดการโยน โอ้ กอลัมนะครับ เลี้ยวซ้ายและขวาเงียบเข้าให้ เงียบ ซูนิโอใครเป็นคน
ห้า ห้าห้า
ใจแอนใครเป็นคน
ไอห้า
ทำไมปากเราเล็ก
ไอห้า ตูด
ในที่สุดครับแผนก็สำเร็จ กลุ่มของโดเรมอนและโนบิตะดีใจมาก
รอดแล้วรอดแล้ว
ได้ความรู้เรื่องไดโนเสาร์มามากมาย
ไปไปไป
พร้อมที่จะกลับสู่โลกปัจจุบันแล้ว
ไปไม่ชีไปไม่ชี
ไอ้ไม่
ก็ลำ แล้วก็ล
ใส่เกียร์เดินหน้า ในขณะที่ทุกคนนะครับกำลังซิ่งไปกับ time machine ครับ กอลัมตัดสินใจ ถีบผู้ร่วม time machine ออกจาก time machine ทีละคน ทุกคนกระจัดกระจายไปตามยุคต่างๆนะครับ แล้วกอลัมก็จัดการโซโล่ขับเดี่ยว
ข้าอยู่นี่ ในที่สุดข้ามาถึงยุค Middle Earth แล้วเอ้
จบครับ
ขอ commentator ครับ
Commentator ครับ
ได้ไหม